โอ้มันก็จะแต่ง
จะไปไหนกันครับ จะไปไหนกันครับเนี่ย
ขึ้นขึ้นไปเนี่ย
จะไปไหนกันครับเนี่ยฮะ
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ไปเที่ยวไหน
จะพาพี่บีจะพาพี่บีไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวไหน
จะไปก็องโต
คนคนบ้านนอกไงก็เลยอยากจะเข้ามาเข้าเมืองสักหน่อยนึง
เมื่อจะต้องมานั่งนี่ก็ได้นะลูก
บรรยากาศครับบรรยากาศฮ่องกงฮ่องกงจากสนามบินรอรถนะครับ รอรถใหม่ตุ๊ดตุ๊ด
ใกล้ๆดิซูมให้หน่อย เราไปทำผม
เราน่าจะได้ขึ้นกับสองคนเนี่ย เปล่า
ไปแล้วนะ
มาแล้วนะพี่โม อะไร โอ้
โอ้
สูงยังเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายยังยายยังเข้ากล้องไม่ได้ดีเดี๋ยว
ยายจะเป็นอย่างนี้ตลอด ยายจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ถ่ายถ่ายยายให้ด้วย
ยายจะเป็นอย่างนี้ตลอด
โอ้
เอ๊ะอย่าโพสต์ว่าพี่กลับแม่กลับบ้านนะ
ย ฮะ
อย่าโพสต์อย่าเพิ่งโพสต์บอกแม่กลับบ้านมารับแม่กลับบ้านอะไรอย่างนั้นนะอย่าโพสต์
ผมไม่โพสต์
อืม
อย่าเพิ่งพูดเพราะว่าให้ตื่น
ไม่มีคนไม่อยากให้นั่นจะตามพี่เลย
เอาเหรอ
อืม ไปอยู่กับใครเขาก็มีคนรังเกียจไปอยู่แล้วผิดกับเขาเขาเป็นโรคที่ว่าโทษคนรักของอะ
ใครอ่ะ
ต้นถ่ายเขาอยู่เนี่ยแล้วไหนหนังนี่จะหน่อยอ้อยไอ้ออย
ฝนมันตกนะมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
พี่บีชักรูปมั้งมาเหรอลูก
ไม่ไม่เอามึงอ่ะ
พี่บีชักรูปมั่งสิคะเอาไปฝากเพื่อน
ใช่
ใช่ชักเองเลยคนเดียวเลย
ส่งไปหาแม่สิ
ใช่ พี่บีอย่าอย่าพลาดโอกาส
วิดีโอวีวิดีโอคอลแม่เลย
ใช่วิดีโอคอลยังได้เปิดกล้องยังได้พี่บีไม่ต้องเกรงใจมากับพวกเรา ทำใจสบายสบายพี่บี
อันนี้คืออะไรอ่ะชาร์จแบตอยู่เหรอพร้อมที่จะพุ่งอ่ะ
จะพุ่งแล้ว
เปล่า
ปล่อยไป
พี่บีสามารถวิดีโอคอล้แม่ได้นะคอลเลยเปิดกล้อง
ชาร์จแบตเสร็จแล ว ชาร์จแบตเสร็จแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ
ไม่ชอบเลยป้า
โอ้
โอ้ย
ย
บินได้
เดี๋ยว
สูง
บินได้นะคะ ยังไม่พอยังขึ้นไปยอดเขาเลย
สุดยอด
สมใจ
เข้าไปในเมฆเลย
เลยอ่ะสมใจแล้วสมใจแล้วสมใจแล้ว
สมสมใจป้า แหมที่ตัวเองอะนะ
ใจลูกๆนะพรุ่งนี้วันลูกนะ
บิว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 
วันนี้วันพ่อนะ
โอ้โหสูงมากเลย
เราไม่เห็นไม่เห็น
กลับไปพวกขโมยหมดเลยไม่เหลือผัก
ไม่ดีไม่ติดเลยช่วงนี้ไม่ได้กินหอย
ร้อนจัดปะอ๋อหอย
ไปทาบ
ว่าจะลองทำใหม่แล้วเดี๋ยวจะจะใหม่ครับเผื่อเดี๋ยวจะจะกลับไปนี่จะไปทำไข่
โห อ้วน เสียวไหม
นะ ถ่ายหน้ากับแม่หน่อย
ถ่ายแล้ว
หมดพอดีกล้องยิ่งไม่มีแบตเตอรี่อยู่
ผมถ่ายวิดีโอไว้ด้วย
ขึ้นแล้วนนพี่อูไปอีกเขาอีกยอดแล้วนะ
เพราะอันนี้เขาเอา
แม่แล้วตอนลงอ่ะเราลงกระเช้าได้หรือเปล่าหรือว่าลง
กระเช้า
อ๋อ
ไปกลับ
ถ้าไม่ลงกระเช้าจะไปลงไหนอะ
รถเมล์มีรถเมล์เวียนหัวแต่หาวิ่ง
โอ้โห
แบบวู้วู้วู้
โม
วู้เหรอ
วันนี้มันไม่ค่อยมีคนไง
เราตีตั๋วกลับ
โอเคไหมลูก
ไม่ไปกลับแล้วตั๋วเนี่ย สามร้อยเอ้สองร้อยเจ็ดสิบ
โอเคไหมลูกเนี่ย
น่ากลัวนะพูดถึงเนาะถ้าหล่นกลาง
กลับก็คือกลับทางไหนแม่
ก็นี่ไง
ก็ไม่เห็นมีกลับมาเลยอ่ะ
ก็นี่
ไม่มีเขาก็เขาเอาคนไปปล่อยแล้วเขาเอากระเช้า
เขาเขาเขาเที่ยวก่อนไง
ก็คนยังวันอยู่ไงคนยังไม่กลับไง
เป่ากลับ
เขาเที่ยวก่อน
อันนี้เขาอันนี้เขาไปรับคนมากลับมา
คนเขา คนไปส่งแล้วคนกลับไม่มีไงคนก็เพิ่งจะไปกันไงเราก็ยังเดินกันอยู่
อ้วน เอาแมสเอาเลย ยิ้มดีๆดิ
เนื้อมันเยอะอยู่เนื้อมันดูเนื้อมัน
อะไรอ่ะ
เออ
เนื้อมัน
นะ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 
เล็กถ้าเป็นหมู ถ้าเป็นหมูนะตาน้าละตาน้า
นะ
ขายไม่ได้แล้ว
ทำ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 หัวใจให้สมชายหน่อย
ถ้าเป็นหมูขายไม่ได้ หมูแก่
เออ โอ้ยนั่งแบบนั้นดีไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ชอบ
โอ้โห
นะ
<laughs> เปิดประทุนน่ะเปิดประทุนน่ะ
ไม่ ไม่เอาเลยเนี่ยนะถ้า
อ๋ออันนี้นะเหมาะกับอ้อยอะ
กูไม่เอาเลยตายเลยช็อก
ขาสั่น
ตะกี้มันขึ้นเขาสูงยังใจแวบเลย
โน่นโน่นอ้อยไปโน่นนะไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว
โอ้ยเห็นไหม
ยอดเขาแล้ว
แต่ฝนมันตกเนาะ
เบอร์อะไรนะเบอร์เนี้ย
ซ้ำหลกเหล็ก
เพราะว่าจะเราจะได้เอาไปซื้อหวย
ไปขอค่ากระเช้าคืน
ซ้ำหลกเหล็กไง ซ้ำหลกเหล็ก ใช่
เรื่องไงคนนั่งอยู่นะข้างบนนะใช่
ชื่อชื่อมันนะซ้ำหลกเหล็กอ่ะซ้ำหลกเหล็กอ่ะ สามหกศูนย์นะชื่อมันนะชื่อชื่อชื่อของกระเช้าเนี่ยสามหกศูนย์
อ๋อ
โอ้สูงดี
ซ้ำหลกเหล็ก
นี่ไงรูปอะที่ใครซื้อถ่ายแล้วไม่เอาแต่กล้องมันสวยนะพูดถึง
ไม่ อันนี้ก็โฆษณาเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นแล้ว
อ๋อเหรอ ถ้าสวยก็เอาไม่สวยเราก็ไม่เอา
ใช่
อืม
ตอนกิมกิมเอาเวลา
แต่มันเก็บได้ไม่นานมันมันมันเลือนพี่เล็ก
มันจะทำใส่ไอ้นั้นให้
มันจะใสใช่มันมันจะแบบค่อยค่อยๆเลือนเลยเคยไปถ่ายที่อะไรนะ
ไม่
จังหวัดเลยอ่ะ
อืม
ไอ้ช้าง
แล้วไม่คิดแล้วไม่คิดว่าฮ่องกงจะวิวัฒนาการดีกว่าเลยเลย
เราก็ไม่รู้เพราะว่ามันถ่ายอย่างนี้แหละเนาะ
ถ้าจะรู้ไม่รู้ก็ต้องซื้อไปใบหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ เอาไปตั้งโชว์สมชาย
สูงนี้นะ
เอาขึ้นยอดเขาแล้วนะคร
บันดัอย
บ พี่อูขึ้นยอดเขาแล้วนะครับ
เสียวดีเหมือนกันนะเนี่ย
การกลัว ไปถามว่ากลัวไหมก็กลัวกลัว
น้องอ้อยบอกถึงแล้วไม่สมราคาเลยว่ะ
ที่ไหนเนี่ย
สมราคาเนาะบีเนาะ บีตาเขาสวยนะ
โม โอเคไหม
ตาหวานหวาน
ไม่ทำ
พี่อูโอเคไหมครับลูก
โอเคค่ะ ตาหวานเชียว
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บเงินอีกเดี๋ยวพาเดี๋ยวไป
เกาหลีพา
เดี๋ยวไปกันอีกยายกับแม่ไอ้กับป้าไป
บี บีบีพูดภาษาเกาหลีเก่งอ่ะยายสองคน
ไป
เป็นไกด์ให้ยายสองคน
ใช่ไปไปถ้าไปแล้ว
โอ้ เสียงอะไรโมไม่ทำนะลูก
สะกิดยายสองคน
จบเลยนะเราอะภาษาจีนไม่ได้ใช้นะ
ก็บีเก่งเขาเอกภาษาเกาหลี
ถ้าไปเกาหลี
อ๋อ แล้วมันถึงข้างบนแล้วก็เดี๋ยวมันก็ไป
ถ้าเกาหลีต้องเก็บเงินแล้วทีเนี้ย ต้องเก็บโอ้ยถ้าไปเกาหลีที่นี่นะ
slope อันนั้นอีก
ต้องขโมยเงินผัวอีกนาน
โอ้มันมันก็อยากถ้ามีมีทางไปก็น่าไป
อันนี้บ้านคนรวยใช่
รู้
เพราะว่าเขา
ไหมแม่ที่หย่อมเนี่ย
ว่ามีทางขโมยก็จะขโมย
เขาเขา early ไง
อ่ะแม่
เออ
เขา early อะน่าไปสักรอบแต่ครั้งนี้มันกำลัง
อันนี้บ้านคนรวยใช่ไหมที่มีหย่อมอย่างเงี้ย
เราก็เสียดายอยู่ตังค์นะเพราะว่ามัน early แล้วมันไม่มีทางได้แล้วไง
อืม
โอ้ใครส่งข้อความมาให้น่ะรูบีตุ๊ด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 
ใหญ่เนาะ ไม่ใช่อะ
ของ
ตุ๊ด
โทรสิ
ยาย
เพจไม่ใช่เพจเสื้อผ้า
โทรหา โทรโทรหาผัวสิ โทรหาผัวที่เปิดกล้องอ่ะอยู่ในกระเช้าเนี่ย
เนี่ยร้านเสื้อผ้าหูอื้อ
กลืนน้ำลาย
โอ้จะถึงแล้วสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวขากลับแล้วเดี๋ยวขากลับเอาไว้โทร
อ้าววันนี้เยอะ
พี่โมถ้าหูอึกเกลือมลายนะลูก
เออทุกคนคือน้ำลายนะ
โอ้ยชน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 
อีกลูกนึง
โอ้ยไม่อยากลืมตาครับ
ว่ามันคุ้มราคาไง
ไป
ยายบอกว่ามันเกินราคาแล้วปล่อยลงเถอะ
โอ้
เดี๋ยวนี้
เออ
ฉันไม่อยากอยู่บนนี้แล้ว
โอ้ยสูงดี
ไม่ดีแล้วใจไม่ดี
หมอกหมอกหมอก
พี่บีไม่มาทางนี้แล้วลูกวิวดีถ่ายอ่ะ
แต่นั่งเครื่องมันไม่กลัวอีกแล้วความสูงแต่อย่างนี้มัน
พี่บีพี่บีลุกก็ได้นะครับ
แม่
พี่บีลุกมาถ่ายทางนี้มั่งก็ได้นะคะ
กล้องหน่อย
มาอยู่ตรงพี่โมก็ได้นะ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
สามารถลุกเดินได้อะไรได้พี่บี
ไม่เอาอ่ะยืนเดินใจสั่นเลยนะไม่เดิน
สบายสบาย ไม่ได้เชิญคนแก่สักเมื่อไหร่เชิญ
อ่ะแม่หนูโทรมาอย่างงี้ให้พี่บีไปนั่งนู่นไปลูกไป
หนูบีน่นบอกให้หนูบีลุกมาทางนี้หนูบีเข้าเข้า
มันมีหมอก
อ๋อ
ก้อนเมฆเลยลูกเออ
ลืมลืมลืม
เออเหมือนมี
โอ้โห
มีแต่หมอกเลย
มั่งนะลุกเออ
โอ้โหเจอหมอกเลยครับ
ใช่ ใช่หนูบีจะได้สลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
สลับเออหนูบีเผื่อหนูบีจะช้อบ
โอ ยมืดตึ๊บตื้อหมอก
ชนแน่พี่
โอ้โหชนแน่
นั่นน่ะนั่นข้างหน้าน่ะ
ไหน
มันเห็นอะไรแล้วเอนะเอก็เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
ก็คือเราอยู่บนเมฆไงแม่
หาอะไรเหรอครับ อ๋อมีของดมเหมือนกันเลยหงทองไอ้บัตรใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ได้นะครับ ฝากยายเล็กก็ได้นะครับยายเล็กจะขโมย
ตอนแรกนึกว่ามานึกว่ามาแค่ตรงนั้น
ไม่กลัว
ยายอ้อยแทบแบบว่าไม่เห็นคุ้มเลย
เออเอาพูดยังไม่ทันถ่ายรูปยังไม่ทันสักกี่ภาพเลยบอก เอ้า ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
<laughs> ไม่คุ้ม
กู หลอกกูหรือเปล่าวะ
แต่ตรงนี้มองไม่เห็นเลย
ใช่มันสูงไงสูงสุดเรายังขึ้นอีกนะอ้อยเห็นไหมยังขึ้นอีกไหมขึ้นนะ
ลุ้นระทึกดี เราไม่กลัวเลยมันลุ้นเลยดี
ดูดูกระเช้ามันขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ขึ้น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 ไม่ใช่ว่าตรงอย่างนี้นะขึ้นขึ้นขึ้น
เออนะอีนั่นลงเลย
อันที่ลง
เออมันไปโอ้โหนู่นเนาะ
แน่นอนเลยใช่ไหม
นู่นน่ะ
บอกอาว่าไงวะ
นู่นไง
อาไปทำขึ้นขึ้นภูกระดึงสิ
สเตจห้าแล้ว
นั่นถึงแล้วลงแล้ว
อ่าโนนโนนโนนด่านโน้นละ
อ้าวถึงจุดประสงค์แล้ว
เขาก็ช่างมาทำกันเนาะ
เก่งมากเนาะ ฮ่องกงใช่ไหม หาเอาเงินมึงจนได้เนี่ย
วันนึงมันได้เท่าไหร่เนี่ยบอกก่อนเนี่ย
โอ้ยนี่ยังน้อยคนนะถ้าเทศกาลนะอ้อยพวกเราครึ่งวันยังไม่ได้ถึงเราหรอก รุ่นอากุ้งมาผ่ายันบันไดนู่น
เอายังไม่ถึงนะมันไปโน่นอีกนะ
ไปโน่นอีกยังยัง
ฮะ
ชาร์จแบตชาร์จแบต
อันนี้มันชาร์จแบตนะ
อืมถ้าไปเราวิ่งอีกโน่นมันเลี้ยวไปโน่นอีกอ้อย
อันนี้จุดพักนะเนี่ยจุดพักกึ่งกลางแล้วไปนู่นอีกนะ
อ้อยโน่นไปโน่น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 อ้อยอ้อยมันไปลงลงเขาโน่น
โอ้ย
โอ้ยหัวใจจะวาย
แม่อย่าไปพากนะดีนะไม่ไหวแล้ว
นาหัวใจจะวายวะ พี่บีพี่บีก็บอกหัวใจจะวาย
เข้า station
บอกให้บีโทรหาเพื่อนแล้วเปิดกล้องพี่บี
พี่บีโอเคเปล่า
ไหนมันชาร์จแบตยังไงอะ
โอไหม
นี่ไงมันไปโน่นอีกนะนะอ้อย
ก็นี่ไงก็เริ่มชัก มันเริ่มมันมันกำลังโชกอยู่แล้วปู้
กำลังชาร์จแบตตั้งแต่ถึงกลวยเมื่อไหร่จะวิ่งทันทีเลยอ่ะ
อ๋อดีวะเนาะ
จุดพักผ่อนไง
จุดพักใจ
จุดพักใจพักใจยายอ้อย
จุดพัก
โอ้ทางนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีหมอย้อยดู
จุดพักใจแล้วไปเลย
ชาร์จเออได้อยู่ได้อยู่
เริ่มอย่างพี่อู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พักใจ
speed แล้ว speed แล้ว
speed
กลับไปบอกยายพรนะบอกพี่บีต้องดมยาเลยว่างี้
speed
เอาขึ้นแล้ว
speed speed
เอาหัวใจ
ว้า ว
ยายอ้อยต้องส่งเสียงยายอ้อยต้องส่งเสียง
เฮ้ย เอ
บี
อ
พี่บีส่งเสียงได้นะ
เออ
พวกเราทั้งเหมาลำอย่างเงี้ยส่งเสียงเลย
อืม
เออยายอ้อยไป
เออตรงนี้เตี้ยหน่อยดูต้นไม้ต้นอะไรนะ
เออโน่นมันเริ่มลงแล้วจากสูงสุดกลายเป็นเริ่มลงแล้ว
เออ เริ่มลงแล้วเริ่มลง
ได้เรามา
สเตทหกแล้ว
stage หกแล้วลูก
stage หกโอ้
โอ้เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วเราต้องเข้าไปในหมอกอีกรอบ
เราต้องไปในม่านเมฆหมอก
เอาลงพี่บู
อู้
โอ้
ต้องไปในหมอกอีก
โห ลวดมันแน่นอนว่ะไอสายสลิงมันเนี่ย
บอกเกาะนั่นเลยกลัวลวดขาด
เฮ้ยนี่คนนี้คนนี้กลัว หน้าซีดแล้วเนี่ย
ไม่ได้พกหงทอง
หน้าซีดแล้วผิวเป็นไง
พี่อูสบายมาก
ดูแลได้ดีสบายดี
หมอเป็นไง โอเคไหมแม่มันเป็นไงเอ้
สนุกมากเลย
พี่บีหิวไหมคะ
ย หมอ
ไปเปิดโรงแรมได้ไหม
นะสองคนนี้ไม่ก็
มานั่งลูกนั่ง
อันนี้ไม่แตะแล้ว
อันนั้นอ่ะ
เล็กจอล่ะรอจอ
อันนี้มี
บ๊ายบาย
อันนู้นมัน โอ้ไม่ได้
อยากฉันอะพี่แบบว่าเหมือนยังจับแท่ง
เอาได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาปิดเองลูกเดี๋ยวแป๊บนึงให้ประตูมันปิดก่อน
เดี๋ยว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 ประตูมันปิดก่อนลูก
มันมันเป็นโอโต้ลูกเดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้โห
เขาจะนั่งริม
เจ็บ เจ็บเข้าไปในคอเลยอะหมอกอะ
บอกแท้แต่ว่ามันชื้นจริงแม่
มันชื้น
เดี๋ยวขอเข้าไปเลย
ชื่น เรื่องชื้นมันเปียกไปหมดมันไม่ใช่ฝนนะมันชื่นนะ
เขย่าอะไรจะได้ตัวที่เราอยากได้
จะป่วยกันเอาเด้อ
ซี พี เอ็ม ช่วยได้คือ
ไม่ได้ตัวที่เราอยากได้หรอกมันได้เลยของของเรา
แล้วมันจะ หยุดทำไมเนี่ย
อยู่ที่ไหนแล้วนนฐานีมันอยู่ตรงโน้น
ไม่มันไปอยู่แต่มัน
หยุดคือมันไปชนกับคันนั้นนะ
อ๋อเขามีเลนเกาะไอ้นั่นของเขาอยู่นะ
อืมใช่
มันก็ไม่ถูนี่ให้มั่งเนาะ
ถ่ายเลยถ่ายได้สภาพสิ ถ่ายเลยถ่ายสิ โอ้ยไม่เอาวะ
มัน
ถ่าย
นั่งที่พี่เล็กจะถ่ายให้เอานั่งที่พี่เล็กจะถ่ายให้นั่งที่พี่เล็กจะถ่ายให้
อ่ะ
ยายอย่าไปดูดิ
ไปยิ้มหน่อย
แล้วอันนี้ของพี่อูดิ
สู้
ของใครจะสวยกว่า
ได้ถึงน้ำแล้ว
สู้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 
คุ้มดิ
โอ้ย
เลยจะถึงน้ำแล้วจะถึงน้ำแล้ว
ไหนวะตรงนั้นอะ แล้วทำไมขามามันเหมือนเร็วอะพี่เล็ก
มันต้องมองตรง
ฮะ
มันลงดอยขามา
ๆที่เหมือนข้ามตรงนี้อาจจะไม่ใช่ทางน้ำ
มันต้องไปอีกมันไม่ใช่หยุดแค่นี้มันไปฝั่งโน้นอีกแล้วมันไม่ใช่อยู่นี่จามมันนะไม่ใช่อันนี้
เอาเหรอ
อืมอันนี้ไม่ใช่จาม ไปอีก
ทำไมน้ำมันเป็นเส้นอย่างนั้นนะทำไมเนี่ย
เมื่อกี้สมชายน่าจะเปิดกล้องตรงนี้
พี่อูหันหน้ามาลูก
นู่นนะเห็นไหมโน่นมันไปเลาะถนน
ทำไมน้ำ
โมโมไปนั่งกับพี่อูดิลูก
โน้นน้อย จามมันอยู่โน่นจามที่นั่นน่ะจาม
ทำไมน้ำมันเป็นเส้นอย่างนี้
โมครับ
มันไปเลาะถนน
แล้วมันไม่ยอมหายไปสักที
โม ไม่พิงประตูโม
ถนนอยู่โน่นน่ะโน่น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 ที่
ไม่พิงประตู
อืม
เนี่ย
รถวิ่ง
หันหน้ามาโม
น้ำมันเป็นเส้นเนี่ย
โมครับอ่ะ
เออ อ๋อไปแล้วดูเป็นต้น
ทำไมหนูจะดู
อ่ะดูไป
เนี่ยน้ำทำไมมันเป็นเส้นอย่างเงี้ย
พี่บีดูข้างหลังพี่บีสิครับ
จริงนะ
พี่บีไม่ไหวยายก็ชอบไปยัดเยียดให้ดูอยู่นั่นแหละ
มันเหมือนมันเหมือนน้ำกำลังจะแยกออกอะจริงนะ
พี่บีจะเป็นลมแล้วพี่บีหิวข้าวใช่ไหมครับอ๋อพี่บีหิวข้าว
ก็หิวกันที่ในข้าวอ่ะ
พี่บีหิวอ่ะ เดี๋ยวดูที่ตรงนี้ตรงนี้
หมดแล้วเลือดนักสู้ของพี่บี
ตรง เดี๋ยวดูที่แถวนี้มีอะไรกินบ้าง
อันนี้ไปก็สนามบิน ลงมามันก็หายหมอกหายเมฆหายหมอก
สวยจังเลย
แม่บอก เขาข้ามกระเช้ากัน
ข้างบนนี้คืออะไรอ่ะ
สนามบินเดี๋ยวนี้แม่มึงอยู่มาตั้งนานมึงไม่เคยเห็นกระเช้าที่เขาข้ามสะเขาเมื่อก่อนมันเขายังไม่ทำกระเช้าใช่ไหม
อืม
สมัยก่อน
ก็แจ๋วอย่างนี้แหละ ลงลงลง
ชัดแบบชัดแบบ จบแค่นี้เหรอไม่เห็น
ยังครับไปต่อ
เลย
ไปนู่นไง
ตอนนั้นมาตรงนี้ไงน้าอ้อยบอกว่าถึงแล้ว
โน่นไปทางโน้นต่อไงนะ
น้าอ้อยบอกถึงแล้ว
เห็นไหมลูกไปทางโน้น
ไวจัง
อ๋อตรงนี้
ต่อ
อ๋อตอนแรกเราขึ้นมาครั้งแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยที่
ฐานตรงนี้ที่น้าอ้อยบอกถึงแล้วโอ้โหไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ๋อฐานนี้ตรงนี้
และพอไปต่อ คุ้มมากรถระทึกเกิน เราอยากได้ไหม อะไร ไม่อยากได้อ่ะเราแค่อยากได้ด้วย ให้ยืม ยืม เราจะยืมตอนไหนก็ได้ อร่อยจังเลย อร่อยมากๆยังเนี่ยพี่รู้แล้วมันอธิบายว่าไง มันคือโมเดลอะ
ไปเตรียมตัวพร้อมหนึ่ง
น้องกำลังจะขน
สอง สาม ปี๊ด
ก็พอไหมนะแบตเตอรี่อะ
ยังไม่ปิด
speed
กลับไปนอนพักแล้วเสร็จแล้วก็ไป
ยังไม่ speed
เฮ้ย
ไอ้นี้
ตอนนี้แหละ speed เลย
ไป อะไรนะ
push
ไปชาร์จแบตให้เต็ม
น้อง น้องตัวนี้กำลังขนแอปเปิลไปที่บ้านน้องและน้องก็รอ
เออเวลามันขึ้นอย่างเงี้ยมันเสียววืบเลย
เอ้ย stage สอง เอ แล้ว ข้างหน้าคือ stage หนึ่งแล้วกลับมาเดิม
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใจมันไม่วีบไงมันมันขึ้นสูง
แสดงว่าแก่แล้วนะพี่เล็กไม่รู้สึกอะไรเลย
ช่างก้าวบอกว่าตัวเองไม่แก่ <laughs> ครึ่งราคานะยายยังไม่แก่อีก
น้อยยังเต็มราคาอยู่นะน้อยต่างหากที่ไม่แก่ใช่ไหม
เออ
ยายอ้อยไม่แก่เลยยายอ้อยเก็บเต็มเต็ม
เออ
อืมสองแสบนี่สนุกใหญ่เลย
ยังได้อยู่สองแสบยังได้อยู่
อ่าสองแสบ
นะคะกินเราไปไหว้พระแล้วก็เข้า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 ที่พักละ
ใคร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 นอนนอนใครใครเที่ยวเที่ยวตอนเย็นนี้
ใช่ ไปเข้าที่พัก ใช่พักให้นั่นก่อนแล้วตอนเย็นเราก็ออกสักประมาณสัก
สวัสดีค่ะพวกผมกำลังขนแอปเปิ้ล
สักห้าโมงก็ได้มั้งเราไม่ได้ซื้อซะจนหมดตลาดอ่ะ
ขึ้นไป ผมขันขนแบบขยันขันแข็งและผมก็จะแอบกินนิดนึง
เดี๋ยวไปดูกางเกงด้วย ไอ้อะไรนะของไอ้ บาลาโน่อะไรอะ
ว้าว อันสุดท้ายแล้วอันที่หนึ่งแล้วกลับละ
ต่อไปก็ศูนย์
หนึ่ง โอ้นี่ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
แล้ว
ไปอีกรอบดีกว่ามันจะไม่สะใจ
ไปอีกรอบไหมลูก พี่โอไปอีกรอบไหมลูก
นานอ่ะ
นาน
ได้เลย อยากแกะน้องอ่ะ
อ๋ออยากเข้าที่พักแล้ว
อยากแกะน้อง นี่มันเขาวงกตนี่นะ
อ้าวเตรียมของค่ะลูก
มันคือเขาวงกตนะหมอ มาแล้ว
อ่ะเอาถุงให้ไหมจ๊ะ
อีกรอบหนึ่งเล็ก
เดี๋ยวไอ้นั่นนะอย่าลืมดึงบินนะดึงตังค์อ่ะ
สบายมาก โอ้
ตังค์เท่าไหร่นะพี่เล็ก
เรือสูงสูงไป
มันสี่ ร้อยกว่ากว่า
สบายมาก
อ่าเดี๋ยวรอเขาเปิดแล้วก็เดี๋ยว
รอบนึงก็ยังไหว
ไม่ไปบินอยู่ในเนี้ย
ก้าวนะลูก
สาม
สาม
สอง
รอแป๊บนึงยังไม่ถึงเลยครับ
สามร้อยแปด สามร้อยเก้าแปดแล้วก็สี่ร้อย
นี่มันก็ถึงนี่แล้วปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปิด
สี่ร้อย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งครึ่ง
สี่ร้อยจะถูกกว่า
หนึ่งสอ
เปิดแล้
ง
วไป
เพราะว่าจะซื้อรวมกัน
พี่โอทางนี้ลูก ไปไป อืม ซึ่งเราจะ